วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาโดยประมาณ ผู้บริหารคณะครูตลอดจนคณะกรรมการสภานักเรียน นำโดย นายวรุษเขจรศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกมลาไสย ร่วมแสดงความยินดีและส่งท่านรองธนารักษ์
วันนี้เป็นวัน
สุชะไตร
ดีเป็นวันที่พวกเรา
สู่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาอย่างเต็มภาคภูมิ
ได้ร่วมใจกันที่จะร่วมไปส่ง
ณ โรงเรียนอนุกูลนารี ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน
ท่าน รองผู้การท่านใหม่นะครับท่านธนา
โดยท่านผอ. วรุษเขจรศักดิ์ได้กล่าวให้แนวคิดในการปฏิบัติตนปฏิบัติงาน
รักษ์ เป็นส่วนก่อน โรงเรียน กมลาไสยของเรา
พร้อมให้คำอวยพร
ในระเบียบกฎหมายข้าราชการครูนะครับ อย่างสายบริหารอย่างผู้บริการก็มีสายมาตรฐานก็ให้เจริญก้าวหน้าต่อไปครับขอบคุณครับ
หลังจากนั้น นายธนารักษ์ สุชะไตร รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุกูลนารี ได้กล่าวขอบคุณแสดงความรู้สึกและกราบลาพระพุทธประทานพร ก่อนเดินทางไปยังโรงเรียนอนุกูลนารีตามลำดับต่อไป
คณะเพื่อนครู ทุกท่านและ สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ กับผม ท่านรองธนารักษ์ สุชะไตร มีความรู้สึกปลาบปลื้มยินดีนะครับซาบซึ้ง ในน้ำใจที่ ท่านผู้บริหารและคณะคุณครู ลูกๆนักเรียนนะครับได้ มาแสดงความยินดีนะครับ โรงเรียนกมลาไสยเป็นโรงเรียนที่ให้ประสบการณ์ กับผมเป็นอย่างยิ่ง ตั้งแต่ผมมาครั้งแรกปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับซึ่งบ้านเดิมของผมก็อยู่กมลาไสยอยู่แล้วนะครับ ด้วยเดชบุญได้มีโอกาส ได้ พบปะนะครับได้เรียนรู้กับท่านผู้บริหารหลายๆท่านจะต้องใช้หลักการที่ตนเอง ได้ร่ำเรียนมา จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ในโอกาสนี้ผมขอกราบขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการและคณะคุณครู รวมไปถึงลูกๆนักเรียนทุกคน ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ท่านทวีกี่ปีเปิดเรียน หกครับ หกพรรษา